รู้หลัง
สวัสดีรอบแรงๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่เคารพสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มีงานขาวดำนะครับ ในหมู่บ้านเนาะมีผู้มรณภาพหรือว่าเสียชีวิตเนาะ เป็นเพศหญิงอายุ40กว่าปีเนาะ เป็นโรคไต แต่ว่าเพิ่นเขาเงินเช่าบริกิจศพหมู่บ้านเนาะ เพราะบ้านผมเป็น
อันนี้ร้อยเท่า
หมู่บ้านตั้งชมรม
มาให้
ช่วยเหลือกันเนาะ
ไปเก็บมาให้
ครอบครัวหนึ่งนี่ก็120 บาทต่อครอบครัวเนาะผู้เพิ่นสมัคร ถ้าเพิ่นบ่สมัครก็บ่ได้เก็บนะครับ แต่ว่าบ้านเรานี่มีสองหมู่
บรรพตเขียวชอุ่ม
สองหมู่นี่ก็ประมาณ 50,000กว่าบาทนะครับ
ยอดอินทนาม ยงยุทธอ่างแก้ว
สามารถแบ่งเบาภาระ
220
กับครอบครัวผู้สูญเสียได้อย่างดีเนาะ ก็นั่งเก็บอยู่นี่ครับเพราะว่า คณะกรรมการเฮาบ่ได้ไปลอกเก็บคือบ้านอื่น
โอ้สบายอยู่เลยอย่างนี้
บ้านอื่นไปยังคือลอกเก็บเพิ่นจ้างคน พวกผมนี่ทำงานฟรีก็เลยบ่ได้เลาะ
ใช่อีก
ผม ถ้าทีมงานนั่งอยู่ศาลานะครับ ให้พี่น้องแถวบ้านมาชำระอยู่นี่ เนาะ อันนี้คือความ
โอ้ยเฮ็ดจังไดจังสิเอาได้
เป็นจริงนะครับ ที่ทีมงานเฮา ทำงานมานะครับ
ไม่โดนหรอก
พี่น้องก็ทยอยมาเรื่อยนะครับเทื่อหนาเทื่อบางเนาะ บ่ทอกันทุกครั้งนะครับทั้งเทื่อก็มาเทื่อหลาย
ไปเที่ยวพันเที่ยว
เพราะว่า ลางเทื่อก็น้อยเนาะ
มันเอาบ่ได้
มาบ่เท่ากันนะครับ
ไม่เอานะ
เป็นยังไงก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่อง
หลายแนวเลย
ของผมเด้อเพื่อเป็นแรงใจให้ผลักดัน สู่ต่อไปนะครับในการทำช่องเนาะ เพื่อสิได้พี่น้องเห็นสิ่งดีๆนำตามประเพณีเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ้านผมนี่เป็นบ้าน มีคำขวัญนะครับ เพราะว่ามีประเพณี ต่างๆนะครับ ทุกประเพณีนะครับในหมู่บ้านเนาะ ก็เลยมีคำคมคำขวัญ
ได้หลาย
เราไปกินกันเนาะ
ของหมู่บ้านนะครับ
ส้มตำ
น้ำไหลไฟสว่าง
ถ้าจะได้ของอันของก็ได้หวะ
หนทางดี
ยังมาเริ่มผลที่ไหนไป
ประเพณีแห่พระส่งน้ำวันสงกรานต์
โอ้ยบ่สิจับเด้
ลูกหลานรักสงบ
เดี๋ยวจับดอก เขาย้อนแห้งเอาไป
พร้อมครบแหล่งลำห้วย มากด้วยหอยปูปลา พร้อมพัฒนาทุกเมื่อ เป็นแหล่งเนื้อนาบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาเป็นคำคมเป็นคำขวัญของหมู่บ้านนะครับ ฟังกับข้องจองเขานะครับเพราะว่าบ้านเราเฮานี่มีประเพณีแห่พระสรงน้ำ บ้านผมนี่แปลกหมู่นะครับใส่เกวียนแบบโบราณเนาะ แต่ของเก่าๆนี่สะสมไว้มีอยู่ 3-4 ลำอยู่วัด แก่พระคุณเจ้าวันซะ ยามสงกรานต์วันที่14 เมษายนทุกปี <coughs> แห่พระรอบหมู่บ้านสนุกสนานม่วน นะครับ กิจกรรมบ้านผมม่วนเนาะครับเนาะ คันพี่น้องมาเห็นนี่ก็สิติดใจวันซะเนาะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี อีสานบ้านเฮา
นึกว่าบ่มี
นะครับ พี่น้องเขาก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ คอยทยอยมาเรื่อยๆเนาะ
ได้ยินเสียงกระโปงอยู่ โอ้ยใช่
เมื่อ นั่นทำไม
โอ้ยบอกกันถึงแก่
น้องมาเลยงาน
อันนี้อยู่
หยุดทุกอาทิตย์
แม่นเป็นเรื่องเรา
ต้องของไงงามขา โอ้ย
ใหญ่หมดอยู่แล้วมันใหญ่แต่ขา
โอ้พวกมึงไงงามหน้าลืมตัว
<laughs>
ตรงเลยครับ
อย่าแข้งเลยครับมึง
ตรงเลยครับ พวกปัด
เอาไว้แน่บ่มีไว้เศร้าบ่มีหยังน่ะ
ปูนี่ ล่ะ
จะเหรียญ10 2เหรียญ5 6 7 8 9
300 ตอน300
เขา
สองโมงครับ นะครับ
ฝากติดตามช่อง YouTube ไปเด้อ ผู้ใหญ่เตี้ยกุดชุม
นี่ยังก็ว่า
ช่อง YouTube
อ๋อช่อง YouTube
YouTube
ผู้ใหญ่เตี้ยกุดชุม
ช่วยกดติดตามด้วย
แม่น
200
<laughs>
ปาดเงาบ่แม่ว่ายังปาดเงาบ่
<laughs>
ยัง200ยัง ถึงแล้วไม่ถึงแล้วว่า
ไม่ใช่กับเมื่อทางเดียวกันทุกฝ่ายอยู่บ่
เออมาอยู่
เมื่อทางไหนเอา
มาทางเก่าข่อยแล้ว
มา
เธออย่างนั้นงงนี่
เย่ข้างนอกมันเย็น
โอ้
มันต้องสอนหรือเชื่อคือเราเชื่อมารับ
ไปครับมันจะไม่เอาสอนแล้ว
มันจะไปว่าแต่มันสิใจมัน
เนี่ย
มันอยู่ ไม่ได้ซ้ำแล้ว
ไม่ทำ
ยังไงบัวทอง
นางทองปัญญาทอง นี่สวยงามเลย
ลูกไผน้อยเนาะเอาซะนั่นนี่เล่นมานี่ เด็กน้อยบ่มีฟอตัวนี่ มาผู้เดียวเอาเด้นี่
ผ่านมาแล้ว
เอาก็น่าไปใส่นี่ โอ้มาขี่สิงสาเอาขี่
ระวังเด้อแกงเด้อเป็นทั้งหมดเท่าไหร่ของมึงไอ้เหี้ย
320
220
320 2หมู่
ไง
เขานอนน้ำหนักแล้ว
เออก็นั่นแหละว้า
แกกี่ดังเสื้ออยู่
เออเรื่องได้ยังไงครับ
กันจะกระร่มไหลกับข้างแห้งแห้งแห้งก็
ข้างโลดดิ
ข้างโลดเลย
แต่ให้มันแล้วไว้กับ
แล้วไว้ข้าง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  มันเป็นเสื้อกระดูกข้างมัน น้ำหมอน้ำหมอเข้าเดี๋ยวน้ำแจกจางนี้จำ นี่ฝ้าข้างมันเหลียวผมอยู่เลย โอ้คืนนี้เขาคืนนี้เขาใส่รถห้างคือของเดินขึ้นแม่ต้องฝ่า
อายุยืนกับผู้ตายเนอะ
ว่าคนเนาะเขาก็
คนนี้ซุ้มละเอียดเลย
ยังคือว่าว่างตัวไหนเนาะ
สูงกว่าหลาย
เขาเรียกเขาเรียกแกแล้วคนตาย โอ้โหไปเนี่ยเธอ
ก็ไม่ไหวละ
โอ้โหเรื่องน้องไปทำ
เอาไปเสนอครู่บอกประวัติหมู่บ้าน
เออ
นะ เก็บไว้นั่นแน่
จำไม่ได้หรอก
เก็บไว้นั่นแน่
จำไม่ได้หรอก
นั่นมันหน่อยตัว
เก็บไว้เด้หาใหญ่หาไฟเตี้ยบ่มีนี่บ่จักเลย
ผมว่าเปิดกิน
ประวัติหมู่บ้าน
โอ้แดงที่ไหน ไปฟังผมน้ำเดียวที่ไหน
หามีผู้ถามหาก็ให้เขาเจ้าเบิ่ง
พวกกันใส่หลัง
ในบ้านเฮาบ่มีผู้จักเด้
เอาตั้งนี้เหรอวะ ได้เลยนะเรียนแล้ว โอ้ยมันถึงแค่
หาทำไปก็บ่จักเขาว่าเล่าว่า หาทำบ่เฒ่าบ่จักซั่นว่า ประวัติหมู่บ้านนะ ไปจักเป็นบางอย่างแล้วบ่จักเบิดเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าก็บ่จักแนะนำผู้ใดมาผู้ใด
อันนี้ว่าที่ไหน
ผู้ใดแน่ก็บ่จัก
มันขอหลอดเท่าไหร่ ไม่จะมีแต่ว่าขาย
ผมก็คือเบิ่งโรงเรียนครู
ไป เมื่อ
เดี๋ยวเสีย เดี๋ยวเสียกูเลยนะกูเห็นเลย
ลาเกียดที่มันบอกว่าถึงแกเลย
ผมมี